สคริปต์รีวิว YouTube ภาษาไทย ประมาณ 1,000 คำ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง AZ AutoReview วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ crossover รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอยและถูกพูดถึงกันมากทั่วโลก นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 รถคันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญที่ Toyota ตั้งใจยกระดับทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายสมรรถนะและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้กว้างขึ้น และยังเป็นคู่แข่งสำคัญของรถ crossover ในระดับเดียวกันอย่าง Honda HR-V Mazda CX-30 และ Hyundai Kona อีกด้วย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross 2026 ยังคงคาแรคเตอร์ความเป็น SUV ขนาดกลางที่มีความแข็งแรงและดุดัน แต่ครั้งนี้ถูกปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ที่ใช้โครเมียมเข้มตัดกับวัสดุสีดำเงา เพิ่มความสปอร์ตและความดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้า LED แบบ Full Projector ถูกออกแบบให้คมชัดและมีเส้น Daytime Running Light ที่โฉบเฉี่ยวมองเห็นได้ชัดในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมที่ช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์และเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบ Signature Light Bar ที่เชื่อมกันเป็นเส้นยาวทำให้ตัวรถดูกว้างและมั่นคงมากขึ้น ฝากระโปรงหลังเปิดปิดไฟฟ้าพร้อม kick sensor เพิ่มความสะดวกสบายเมื่อถือของอยู่ ด้านข้างตัวรถออกแบบเส้นสายให้มีมิติและความทันสมัยมากกว่าเดิม เส้นโครเมียมรอบกระจกหน้าต่างเพิ่มความหรูหรา ราวหลังคาสีเงินด้านให้ความสปอร์ตและสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้จริง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 และ 19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้ความรู้สึกพรีเมียมและมั่นใจบนทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross 2026 ถูกปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างบรรยากาศที่ทันสมัยและหรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง JBL รอบคันที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่พร้อมระบบควบคุมครบถ้วน มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้ว และ Head Up Display ช่วยให้ผู้ขับขี่เห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน บรรยากาศในห้องโดยสารยังเสริมด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนได้หลายโทนสีทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนดูหรูหราและมีสไตล์มากขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 มีตัวเลือกขุมพลังทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force Engine ที่มีกำลังประมาณ 170 แรงม้าให้การขับขี่ที่ตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว และยังมีรุ่น Hybrid Generation ล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบใหม่ที่เล็กลงแต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้กำลังรวมมากกว่า 200 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาให้มีความมั่นคง การควบคุมที่ง่ายขึ้นและยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดแข็งของโตโยต้า ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีความนุ่มนวลเมื่อต้องขับในเมือง แต่ยังคงความมั่นใจเมื่อขับด้วยความเร็วบนทางไกล เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยการบุฉนวนกันเสียงรอบห้องโดยสาร ทำให้การเดินทางเงียบและสบายมากขึ้น ระบบความปลอดภัย Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีเทคโนโลยีครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับในเมืองหรือพื้นที่แคบ ในส่วนของราคานั้น Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะมีการทำตลาดในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยโดยราคาเปิดตัวน่าจะเริ่มต้นประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงสุดถึง 1,350,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่เป็นไฮบริดและมาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและแข่งขันได้ สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 ถือว่าเป็นรถ crossover ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสปอร์ตเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจและประหยัดรวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล นี่ก็คือรีวิว Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 ที่ครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคา ถ้าคุณกำลังมองหารถ crossover ที่ครบทุกด้าน Corolla Cross 2026 ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AZ AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ